สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมงานนะ เดี๋ยวจะคุยเรื่องหนึ่งกับพี่บอยถามมีสงสัยอยู่นะครับนี่กับงานขุดร่องนะครับ ขุดจกร่องนะปลูกทุเรียน150ไร่นะครับ จังหวัดจันทร์นะครับ เนี่ยใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้พี่บอยกำลังตัดทางนะครับ ก็เลยสงสัยมานานนะครับ ก็เลยจะถามพี่บอยไปด้วยนะครับกับดูหน้างานไปด้วยเนาะนะครับ ทำไมงานใหญ่ๆทำไมคนขับอ่ะ ผมไม่ค่อยเห็นพี่บอยว่างงานเลยอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรพี่ อันนี้ถามแบบตรงๆเลยนะเนี่ย ถ่ายให้น้องๆได้ชมกันเผื่อน้องๆได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความตั้งใจอยากทำอาชีพเนี้ยทำไม คนอื่นผมเห็น บางคนก็ไม่ได้ขับ บางคนก็มีอยู่ทีมงานเดียวกันใช่ไหมพี่ บางคนก็หยุด บางคนก็ไม่ได้ขับเลยบางคนก็พี่ก็มีงานตลอดเลย งานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยมันเป็นเพราะอะไรพี่
อ๋อสิ่งหนึ่งก็คือ
ครับพี่ผมถามแบบตรงๆอ่ะ
งานมันตามหาคนขับครับ
ครับ
เจ้าของงานเขาต้องการคนขับ เราเขาระบุคนขับมา
อ่า
เพราะว่าแต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันเนาะเอออย่างเราแบบคือแบบเราทำแล้วมันจบอ่ะก็เลยแบบเราไม่ได้นั่นเองหรอกแต่นี่เขาเจ้าของที่อะเขาก็
ครับ
ไปบอกเพื่อนๆเขาปากต่อปากก็เลยมีงานทำตลอดครับ
อ่าครับ
และอย่างเขาคือเขาปล่อยเราได้เขาไม่ต้องมาดูแลเราเขาไม่ต้องมาคอยสั่งเราจูจีกับจุกจิกเราอ่ะ
ครับ
คือมาบอกเราทีเดียวเรา ก็จัดการเองหมดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ส่วนการอธิบายงานอะไรเงี้ยเราก็อธิบายจบคือฟังเข้าใจอ่ะเราผ่านมาเราอธิบายเจ้าของเขาเชื่อใจเขาก็เลย
อ่า ครับ
ไม่ค่อยมาวุ่นวายอะไรกับเราหรอกครับ
ผมก็เลยแปลกใจตรงที่ว่านี่เหมือนงาน150ไร่เจ้าของเขาไม่มาดูเลยแล้วให้พี่ทำอยู่อย่างเงี้ยทำคนเดียวเลยอ่ะ
ใช่
เขาไว้ใจขนาดนั้นเลยเนาะพี่เนาะ
ไว้ใจครับเพราะว่า
ก็ ไม่ใช่ไว้ใจเท่าแก่พี่ด้วยอ่ะเท่าแก่พี่ก็ไม่เคยมาดูเลยอ่ะ
เขา ใช่เท่าแก่เขาอยู่นี่นานนะเขาไว้ใจเรางานตัวใหญ่ๆงานที่มันลำบากลำบากยากๆก็จะ ให้เราไปทำเงี้ยเราดูแลจบ
งานมันลงทุน10 กว่าล้านแต่เขาเจ้าของที่เขาไม่มาดูแล้วเท่าแก่ก็ไม่มาดูปล่อยให้พี่ทำออกแบบ
10 ล้านเลย
ดูงานเองแบบเนี้ยผม
เราแค่ชี้แจงให้เขา
ครับพี่
ทราบว่าไอ้แบบเขาทำแบบนี้อย่างนี้ครับเราก็เขาก็ปล่อยเราทำแล้วก็
ครับ
เราเขาจะมาดู
อ่า
ครั้งแรกเขาจะมาดูหนสองหนแล้วเขาดูแล้วมันผ่านก็เขาไม่มาละ
ครับมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าผมว่ายากนะพี่การที่ว่าเจ้าของสวนลงทุนเยอะขนาดเนี้ยการที่เขาจะปล่อยมือให้คนขับแล้วทำงานให้เขาแล้วแบบเนี้ยพี่ถ้าเขาไม่ไว้ใจจริงถ้าไม่มั่นใจในฝีมือจริงอ่ะ
นานๆนานๆจะมาที ครับ
ผมเชื่อเลยเรื่องเนี้ยพี่อู้ คือไม่ต้องมาดูไม่ต้องอะไรเลยแค่แสนหนึ่งมันก็หมื่นหนึ่งมันก็ถ้าเราคนถือตังค์แล้วมันก็ลำบากใจแล้วใช่ไหมพี่ต้องดูคนขับแบบนี้อันนี้เป็น10 กว่าล้านอ่ะที่ลงทุนให้อ่ะแต่เขาไม่เคยมาดูเลยแม้กระทั่งเขาแก่
เขาไว้ใจเรา
เขาไว้ใจพี่ขนาดไหนนะโอ้ผมเชื่อแล้วครับพี่เรื่องพวกเนี้ย
ใช่
และงานทำไมว่างานพี่ไม่ค่อยได้หยุดก็เหมือนงานเนี้ยเสร็จจากนี่พี่ก็ต้องไปต่ออีก
ใช่ไปต่อย
คิว คือไม่ค่อยเอาง่ายๆคือหาวันหยุดไม่มี
เอ้ยลองนอกจากหยุดเอง
นอกจากหยุดเอง
ใช่นอกจากหยุดเองนอกจากฝนตกอะไรเงี้ยวันไหนฝนตกหนักๆก็ต้องหยุด
เนี่ยครับ แนะนำน้องๆนะไม่ว่าอยากทำอาชีพนี้นะไม่มีความตั้งใจนะพี่บอยเนาะซื่อสัตย์กับอาชีพไหมพี่ที่พี่บอก
ใช่ ต้อง ใช่ต้องซื่อสัตย์พี่คือ ซื่อสัตย์กับอาชีพดีที่สุดไม่ว่าเราได้มากได้น้อยแต่เราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองอย่างเช่นเมื่อก่อนนะก็มีลักหมูขายหรือว่าเอาอะไรขายเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ดีหรอกครับมันทำไปแล้วมันเสียชื่อเสียงตัวเองอ่ะมันถ้าเกิดเขาจับได้มันก็ปากต่อปากพูดไปเออนี่มันขโมยขายอะไรอย่างนี้
ครับ แล้วทำไงเราจะให้ลูกค้ายอมรับเราพี่สอนเทคนิคให้น้องๆเขาหน่อยพี่
ลูกค้ายอมรับนะครับหนึ่งก็คือ
อ่า
การทำให้เขาเห็นนะครับ
อ่าครับพี่
ทำให้เขาเห็นแล้วก็การอธิบาย คุยงานเนี่ยให้คุยให้มันเข้าใจบางทีเนี่ยคือบางคนน่ะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจยากการคุยการพูดจาของเราเนี่ยแต่ทีนี้เราเน้นทำให้เขาเห็นไง
ครับ อ่าครับพี่
แต่ส่วนมากผมจะเน้นทำให้เขาดูนะครับ ผมจะเน้นทำให้เขาดูเขาเห็นเนี่ยเขาถึงจะเชื่อใจบางครั้งในการพูดการคุยเนี่ยมันก็ไม่ได้
มันต้องเห็นด้วย
ใช่มันต้องเห็นด้วย มันต้องประสานกันมันต้องเห็นกับงานที่เราทำด้วยไม่ใช่ว่าบางคนคุยเก่งแต่เวลาทำออกมาแล้วไม่ดีเงี้ยก็มีแต่บางคนไม่ค่อยคุยแต่ว่าทำงานออกมาดีก็มีครับ
อ่าครับพี่ อ๋อ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ทั้งคุยได้ทั้งทำงานออกมาดีเนี่ย
อ่าครับ
สุดยอดเลยโอเคเลย
ครับ
ครับ
ผมเชื่อแล้วพี่โอ้โหเนี่ยครับน้องๆคนไหนเนาะเนี่ยครับเหมือนที่พี่บอยบอกนะต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองแล้วทำให้เขาเห็นนะพยายามเนี่ย
ใช่
มันก็จะออกมางานก็ลูกค้าก็ปากต่อปากทีนี้ก็ยาวกันไปเลยพี่น้องแทบจะไม่ได้หยุดอะแต่ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพอะทำแป๊บเดียวเขาก็ไม่เอาแล้วพี่น้องนะครับ มันไปเร็วครับทุกวันเนี้ย
ครับ
เนี่ยครับขอบคุณมากครับพี่บอยสวัสดีครับ